ร่างกฎหมาย Entertainment Complex ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะคะ โดยเป็นร่างกฎหมายที่มุ่งที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างเสริมเรื่องของรายได้ และก็เรื่องของการสร้างงาน และก็การลงทุนค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ที่จะมีเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาตามเป้าหมายของรัฐบาลค่ะ ในส่วนนี้นะคะมีการกำหนดชัดเจนเลยค่ะว่าจะมีคาสิโนอยู่ 10% ค่ะสำหรับนะคะในมุมมองของคนที่ผลักดันในเรื่องของคาสิโนถูกกฎหมายมามากกว่า 30 ปี มองเรื่องนี้อย่างไรนะคะ เราไปพูดคุยกับคุณชัชวาลคงอุดม สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามความรู้สึกก่อนสำหรับคนที่ผลักดันเรื่องนี้มานานค่ะ มากกว่า 30 ปีนะคะ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีก ขั้นหนึ่งนะคะ บันไดขั้นหนึ่งไปสู่ความสำเร็จหรือว่าเป้าหมายที่ดำเนินมาตลอดหรือไม่คะ
ก็ถือว่าไปได้ครึ่งแล้วนะ คิดว่าไปได้ครึ่งนะที่เราตั้งใจมาตั้งแต่ หนุ่มๆ <laughs> ตอนนี้ก็สัก40 กว่า
ค่ะ
ตอนนี้ก็81แล้ว สัก40 กว่าปีเห็นว่ามันเป็นประโยชน์มากเพราะคนไทยเอาเงินออกไปเล่นต่างประเทศเนี่ยเยอะ สมัยนั้นย่อยๆก็แค่ ปีละประมาณ 80,000 ล้านถ้าที่เป็นข่าว แล้วเราก็ส่งสมัยก่อนส่งค่าในปีละ 60,000 ล้านมันเลือดไหลออกมากกว่า ก็เลยมองว่า ถ้าทำก็เก็บผลประโยชน์ตรงเนี้ยเก็บ ภาษีตรงนี้เข้ามาให้คนไทยได้เอาตรงนี้มาใช้ให้เด็กได้เรียนหนังสือให้อะไรก็ให้เกษตรกรชาวนาที่เขาเป็นหนี้เป็นสินเพราะภัยธรรมชาติอย่างเงี้ยก็น่าจะ ใช้หนี้ให้เขาเลยอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าไหมเลยก็เลยเสนอตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็ถือว่า เข้าใกล้เป้าหมาย
ครับ และตอนที
ครึ่งหนึ่ง มาครึ่งทาง
่ เมื่อสมัยที่ท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายก ก็ เสนอตรงนี้เพิ่มเข้าไปด้วยเสนอเรื่องของออนไลน์เพราะว่ามองว่าเท่าที่เราอยู่ในวงการอย่างนี้มาหนึ่ง รู้จักกันเยอะแยะ เขาก็เล่าให้ฟังว่า เด็กๆไทยเนี่ยเล่น แทงปีนึงเป็นพันล้าน เดือนหนึ่งเป็นพันล้านไม่ปีเดือนหนึ่งที่10 บาท20 บาท ซึ่งเขาไปจด บริษัทไว้ต่างประเทศแล้วก็มีพวก บัญชีม้ามาเปิดบัญชีม้าแล้วก็ตัวนี้แทงผ่านบัญชีม้า
ค่ะ
พอ นั่นนะก็ที่มันมีสิ่งล่อใจก่อนพอต่อไป เกิดถูกมากๆก็สูญเลยแล้วเด็กก็แล้วก็กันไม่ได้ผมมองว่า ถ้าหากว่าเรา เปิดให้มันถูกต้องซะแล้วก็ ออกกฎหมายไม่มาควบคุมไม่ให้เด็กเล่นหรือว่าจะให้คนที่จะทำเปิดออนไลน์เนี่ยก็จะต้องมี เงินไปวางค้ำประกัน ว่า กี่สิบล้านนะถึงจะเปิดได้ถ้าคุณผิดกฎที่เราวางไว้เราก็ยึดตรงนั้นมันจะดีกว่าไหมนะฮะอย่างเงี้ย
ก็เป็นรายได้กลับเข้ามาที่
นี่ครับครับนะฮะอันนี้ มองว่าอย่างนั้น
ค่ะทีนี้นะคะ ในส่วนของกระแส ก็เนี่ยวันที่เราพูดคุยกันนะคะคณะรัฐมนตรีเนี่ยเพิ่งอนุมัติสดๆร้อนๆเลยแต่ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ค่ะในเรื่องที่ว่ารัฐบาลเนี่ยร้อนรนหรือว่าเร่งรีบเกินไปหรือไม่สำหรับในมุมมองของคุณชัชวาลมองยังไงคะว่ามันยังไม่ได้ศึกษาอย่างครบถ้วนรอบด้านเนี่ยจะอธิบายกับสังคมหรือว่าอธิบายกับประชาชนที่มีความห่วงใยในเรื่องนี้ยังไง
ฮะ ฮะ คนที่ออกไปพูดนะเท่าที่ผ่านๆมานะ คนที่ออกไปพูดเนี่ยก็มองว่า ผมมองว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจอ่ะว่าถ้าสร้างมาแล้วเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ยังไง ที่ให้ประชาชนหรือคนที่มาต่อต้านเนี่ยเขา เห็นไม่ชัดเจนอ่ะเขาก็ถึงบอกว่าเปิดมาแล้วเดี๋ยวจะต้องมี ฟอกเงินอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ฟอกเงินเพราะนั้นไปเมื่อจันทร์ที่แล้ว
ค่ะ
พูดที่สภาที่ใน
งานสัมมนา
สัมมนา
ค่ะ
ก็ท่านคุณ ศรีหนาถท่าน อดีตเลขา
ปปง.
กองเก่า
ค่ะ
ท่านพูดมาดีมากเลยฟังแล้วผมก็ต้องไปหาเปิดดูเองนะ ถ้าจะควบคุมยังไงมันทำกันแล้วรับรองว่าไม่มีใครมาฟอกเงินได้
สามารถควบคุมได้มันมีกรอบ
ใช่ครับครับ
ก็อาจจะหมายถึงว่าคนที่สื่อสารไปยังสังคมเนี่ยอาจจะไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยหรือไม่คะ
ครับครับ ครับ เขาต้องถ้ารัฐบาลจะให้นั้นต้องหาคนที่เขารู้จริงๆอย่างเงี้ยมาพูดว่าจะป้องกันได้ยังไง ถูกไหมครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ใครก็ออกมาพูดที่ผมไม่เข้าใจ อย่างท่านศรีนาถพูดเนี่ยออกพูดมาเป็นมาตรามาตราเลย นะฮะซึ่งผมไม่ก็จำไม่ได้หรอกนะเพราะเราต้องถ้าเราอยู่ กับไอ้ตรงนี้เราก็สามารถจะอธิบายได้มาตรานี้มันเกี่ยวกับอะไรต่ออะไรต่างๆควบคุมได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะมีเรื่องของมาตรการในการป้องกันเรื่องของการเล่นการพนันให้ถูกต้องด้วยถูกไหมคะ
ก็ เท่าที่ในกรรมาธิการที่ประชุมกันเนี่ยนะครับว่าก็จะมีว่ามี สมมติว่า พ่อหรือแม่ไปเล่นแล้วทำให้เดือดร้อนก็มีเขาก็ไปร้องได้
กลัวปัญหาครอบครัว
ครับครับนั่นก็เขาก็มีฝ่ายอะไรฝ่ายเก็บภาษีฝ่ายอะไรที่
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆนะ ฮะ ผมว่าเขามีทุกส่วนนะ แต่ที่ตัวผมเองเนี่ยอยากจะให้ว่า ให้ถ้าว่ามันเปิดจริงๆเนี่ยอยากให้ส่วนหนึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยสมมติว่าเราเก็บภาษีได้เอาสมมติว่าแสน
อันนี้รายได้ถูกไหมคะรายได้ที่รัฐบาลค่ะ
ล้าน ใช่ไหมรายได้เก็บภาษีมันเนี่ย เราจะควรจะให้ นักเรียน
ให้ใครบ้าง
ถ้าเท่าไหร่ให้เด็กเรียนหนังสือฟรีๆนะไม่ใช่ไปเรียนแล้วต้องไปเสียเงินอย่างเวลานี้ เป็นเรื่องที่ผมว่า น่ากลัวมากอ่ะเด็กสอบเข้ามหาลัยได้แล้ว โอ้ค่าเทอมแพง
ไม่มีทุนเรียน
ไม่มีเนี่ยแล้วถามว่าแล้วประเทศจะไปได้ยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมในเมื่ออย่าง ที่จุฬาเนี่ยจะ ต้อง ส่งไปเรียนที่ออสเตรเลีย เกี่ยวกับพวกด้านจิตวิทยาเนี่ย ยังต้องไปเสียค่าเทอมอีก เทอมละ620,000อีก3เทอมอีก1.8 ล้านแล้วค่าที่อยู่ที่ถ้าท่านที่สอบแค่นี้ได้เรียบร้อยแล้วมันน่าจะรัฐน่าจะเพื่อ กลับต่อไปคนพวกนี้กลับมาเขาจะได้งั้นเด็กที่เขาสมองดีแล้วทำ สอบเขาได้ไม่มีเงินไปเรียนทำไง
ค่ะ
นี่ขนาดเรียนอยู่ที่นี่แล้วนะปี2ปี3ไปปี3เนี่ยไปที่นู่น ถามว่าไปต่อมันก็น่าจะต้องมี อะไรอ่ะมันน่าจะมีประสานงานกันให้เรียบร้อยไปเรียนเนี่ยไปมีที่พักอย่างเดียวก็พอเพราะ ที่นี่ก็เสียเทอมนึงก็เป็นเทอมนึงก็เป็นแสนอยู่แล้ว นะครับ พอไปมันเสียเทอมมัน600,000 กว่า ถ้าคนจนเรียนได้ไหมเนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่รัฐบาลจะต้องคิดใหม่อ่ะ ต้องคิดใหม่ ไม่งั้นเราจะประเทศเราจะสู้เขาไม่ได้หรอกต่อไปข้างหน้า
ค่ะก็คือเป็นการสร้างคน
ไม่ว่าไม่ใช่ไหมเราไม่สร้างคนเนี่ยคนไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไปเรียน
ค่ะ
มีสมองแต่ มันก็จบละมันก็ทำอะไรไม่ได้ละ พอถึงมาให้ไปต่อไปเพื่อไปเหมือนก็แลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้แลกเปลี่ยนยังไงนะ ไม่ได้ถาม
ค่ะก็มีทางด้านการศึกษาแล้วก็เคยได้คุยกับคุณชัชวาลก็จะมีในเรื่องของให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหมายถึงว่าในสนับสนุน
ก็มันต้องมีหมดนะฮะไม่ว่าจะการศึกษาตำรวจนะ
สนับสนุน ค่ะสนับสนุนเรื่องของการ
ของ
ทำงาน
เรื่องของอย่างเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาถูกพายุพัดน้ำท่วมฝนแล้ง
ประสบอุทกค่ะประสบภัยพิบัติ
อย่างเงี้ย ภัยพิบัติเขาไม่ควรจะต้องมาใช้หนี้ธกส.ถูกไหมเขาไปกู้มาแล้วเขาเอาตรงไหนไปใช้อ่ะถ้าให้เขาใช้หนี้เมื่อไหร่
ค่ะ
มันก็ไม่มีทางหมดหนี้เขาก็ตั้งตัวไม่ได้ ผมว่าตรงนี้มันจำเป็นนะไม่ว่าจะเป็น เรื่องความปลอดภัยหรือว่าความเป็นอยู่อะไรต่างๆที่ให้ ท้องที่เขาดูแลอย่างที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาควรจะมีอะไรที่มัน คุ้มที่จะ ลดที่ทำการอะไรมันมีตรงนี้มันได้อยู่แล้วนะครับและให้อำนาจเขาเต็มที่หน่อยว่าจะให้ในขอบเขต ใครค้ายาเสพติดนี่ มีงบไป ไปเหมือนตำรวจชุมชนตำรวจหมู่บ้านอย่างเงี้ยหมู่บ้านนี้มี200หลังคาเรือนก็ สามารถจับมีสัก20คนผัดละ5คน เข้าเวรแล้วใครมาขายก็จับได้เลยอย่างเงี้ยถูกไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ทำได้เลยเพราะถ้ามี กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาเอาไปให้เขานะครับมีงบประมาณมีเป็นเบี้ยเลี้ยงก็ได้ สักวันละ200 บาทต่อคนถ้า20คนก็วันละ 4,000 4,000 เนี่ย ตรงนั้นจะมี มันจะผมว่ามันขยายเศรษฐกิจได้เยอะ 4,000 คนเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวกาแฟได้หมดถูกไหมครับ พวกนี้
ก็จะลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจในฐานรากจริงๆ
ก็ ว่า 4,000 เนี่ย ไปซื้อที่ตลาดก็จะ เห็ดไปไกลขายได้มันก็จะหมุนหลายรอบนะผมว่าเงินจะ ผมมาเอาง่ายๆเราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นะครับ ยอมเอาตรงนี้มาให้เขาดีกว่าเอาเงินไปเลี้ยงในคุกเพราะอย่างที่จับไปแล้วเนี่ย เขา 4-5 แสนคนเนี่ย หัวละ40 กว่าบาท วันเอาตีสักวันละ20 ล้าน20 ล้านเดือนละ600 ล้าน ปี 7,000 กว่าล้านเอามาเป็นเบี้ยเลี้ยง ให้ตำรวจชุมชนหมู่บ้านดีกว่าไหมแต่ถ้าแล้วมีกฎหมายมารองรับสามารถจับกลุ่มเรื่องอย่างนี้โดยเฉพาะได้เลยอย่างเงี้ยผมว่าต่อไปนะ ใครจะมา มันขายไม่ได้ไอ้รายใหญ่ก็ มันก็เป็นลูกโซ่กันไปถูกไหมรายใหญ่ก็ส่งไม่ได้ถ้าส่งมาแล้วขายไม่ออก อย่างเงี้ยหรือว่า ไม่งั้นถ้าสมมติว่าผมคนเดียว ผมไม่บอกตำรวจเกิดตำรวจรู้กัน บอกไอ้นี่มาบอก ผมถูกซ้อมแล้วผมสู้ถ้าเกิดผมสู้ ทั้งเกิดมีตาย ผมติดคุกเพราะไม่มีหน้าที่ แล้วใครจะกล้าเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยเพราะตรงซอยเนี่ยฮะ ซอยตรงทางรถไฟบางซ่อนเนี่ยนะครับ เขาไปบอกตำรวจ กลางคืนเขามีมาโดนมาซ้อม เขาคนนั้นเจ็บตัวมันก็สู้ ก็เอาปืน ยิงไอ้นั่นไม่ตายไปโดนเด็กตายติดคุก13 ปีครับ เนี่ยดูสิ แล้วใครจะกล้ายุ่ง แล้วต่อไปนะถ้าปล่อยให้ยาเสพติดมันกำเริบมันหนัก ประเทศชาติหมดนะมันสมอง เด็กเราพอติดยาเสพติดแล้วมันก็เป็นขยะละ เพราะชื่อมันยาเสพติด ใช่ไหมยาเสพติดนี่พอ เสพแล้วมันติดไปแล้วมันจะเลิกไงแล้วสมองก็หมดละไม่อยากเรียนหนังสือละเป็นขยะละ กลายเป็น มันปัญหาสังคม นะ
ทีนี้เนี่ยนะคะถ้ามองเส้นทางของร่างกฎหมายนี้นะคะหลังจากที่วันนี้เนี่ยครม.อนุมัติแล้วเนี่ยก็จะต้องไปรอเข้าที่ประชุมสภาทีเนี้ยสภาเนี่ยนะคะก็จะปิดสมัยประชุมในวันที่10 เมษายนนี้นะคะ
ก็จะคงจะต้องไปเปิดครับต้องค้างไว้ก่อนครับ
ก็คงจะค้างไว้ก่อนถูกไหมคะ ค่ะ
คงไม่กล้าที่จะไปแปล อนุมัติเลยต้องรอสภาโหวตอีกที
ค่ะค่ะต้องรอสภาแล้วก็ยังมีเส้นทางอีกนะคะในส่วนของวุฒิสภาตรงนี้มองสถานการณ์ของร่างกฎหมายนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ
ทั้งในมุมของสภาผู้แทนราษฎรนะคะความเป็นไปได้
ผมว่าถ้าพูดให้คนเข้าใจเนี่ยมันก็ผ่านได้แต่นี้ถ้าผ่านเนี่ยอย่าไปเข้ากระเป๋าใครคนเดียวนะครับเอาให้ประเทศชาติเนี่ยผมว่าคนให้ผ่านนะ ผมก็ให้ผ่านแต่ถ้า มองแล้วมันไม่ใช่อย่างเงี้ย ใครจะไปให้ผ่าน แต่มันเราอาจจะมือเดียวเราไม่ยกให้สมมตินะทั้งที่เราเป็นคนเสนอ แต่ปัญหาว่าปัญหา
ก็เป็นไปได้
มันเป็นปัญหา
ทั้งที่ ก็เป็นไปได้ที่อาจจะไม่เห็นด้วยด้วย
เพราะถ้า
ใช่ไหม
ทำแล้วประชาชนไม่ได้ประโยชน์เราก็ไม่เอา
อืมค่ะ
อย่างนี้อย่างก้าวไกลตอนนั้นก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
ที่โหวตกันเนี่ย ทั้งหมดเขาก็โหวตให้ด้วย310เสียงนะครับ ที่คนไม่เห็นด้วยมีแค่9คน9คนคืออะไรของประชาชาติของท่านวันนอร์เนี่ย8ตอนนั้นรู้สึกจะ8เสียงครับครับแล้วก็ของท่าน อะไร พลังธรรมใหม่อีก1เสียง เกี่ยวกับศาสนาเขาที่เขาไม่โหวตให้เพราะอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อจันทร์ที่แล้วที่ไปเปิดสัมมนากับเรื่องเนี่ย ท่านวันนอร์ท่านก็พูดลักษณะเห็นด้วยอ่ะว่ามัน ถ้ามันคุมมันคุมไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติมนุษย์ก็ให้มันถูกต้องแต่มีกฎหมายควบคุมให้มันเรียบร้อยไม่ใช่ปล่อย แต่จะไม่มีเล่นเลยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกอย่างงานศพเนี่ยทางใต้เขาเล่นได้ บางศพ15 วัน ก็มันเล่นเป็นเพื่อนศพ นะครับมันเป็นประเพณีของเขาครับ มันอย่างนี้มันก็ต้องมีหรือไอ้บ่อนที่ใหญ่ๆมีคน200-300 คนเนี่ยต่อไปมันก็มีไม่ได้ถ้ามีเจ้าหน้าที่ ปล่อยให้มีก็ต้องโดนถูกไหมครับ มันก็จบ ไม่มีใครกล้าหรอกครับแล้วก็ไอ้เงินส่วนเนี้ยก็เอาส่วนหนึ่งทำไมให้เจ้าหน้าที่เขาเพื่อที่จะไปติดตามผู้ต้องหางั้นตำรวจจะต้อง ที่ทุกวันนี้ที่มันมีรับรถไปกับไอ้นอกระบบเพราะเขาไม่มีตำรวจจะซื้อวิทยุยังต้องซื้อเองปืนต้องซื้อเองมันไม่ใช่เนี่ยเขาก็ต้องหาอะไรมันซึ่งมัน จะให้มันคนมัน อย่าไปสะอาด 100% มันหามันไม่มีทาง มันเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยมันก็ต้องหาอย่างงี้ถ้าให้ นั่นละ แบ่งไปกี่เปอร์เซ็นต์ให้ตำรวจไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านให้ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาไปให้นักเรียนที่จะเด็กที่จะไปเรียนหนังสือผมว่าทุกอย่างมันก็จบ นะฮะ ทำได้ฮะ แล้วเท่าที่รู้มานี่นะครับอย่างตั๋วที่ซื้อเข้าเนี่ย ถ้าใบละ 5,000 เนี่ยผมเชื่อว่าปีนึงเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับ ที่สิงคโปร์ในปี ละ 15,000 ล้านนะครับ คนที่เขา นี่ที่เราคุยกันมาเรารู้นะครับปีละ 15,000 ล้าน ขนาดเขาที่เดียวเขามี 150,000 ล้านถ้าของเราเนี่ยถ้าถูกให้ถูกต้องนั้นนะ5 แห่งที่เราคุยกันไว้แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้จะสักกี่แห่งนะ5 แห่งนะถ้าแห่งละ 150,000 ล้านเนี่ย 750,000 ล้าน นะฮะแล้วก็ ล้านละล้านไม่ใช่ล้าน นะแล้วก็ที่ ออนไลน์เนี่ย แค่3,000 เจ้าเนี่ยเจ้าละ พันล้านต่อเดือน3,000 3 ล้านล้านนะต่อเดือนถ้ากินสัก 20% นะ ก็ประมาณ7 ล้านนะประมาณสัก7 ล้าน7 ล้านล้านเนี่ย เก็บจากตรงนี้ 25% เท่าไหร่ ก็2 ล้านเอาสัก2 ล้านล้านเนี่ยและไอ้นี่ เกือบเท่างบประมาณประเทศนะครับ ไม่ใช่ว่ามีไอ้คาสิโนเนี่ยแล้วมันจะไปเขาไม่ได้คนไทย เข้าไปเล่นไม่ได้หรอกครับ คนละ 5,000 ซื้อเหมือนซื้อตั๋วหนังอ่ะ ก็คนจนจะเข้าไปได้ไหมเขาไม่ต้องการให้คนจนก็มีมันที่ศูนย์ไอ้คอมเพล็กซ์เนี่ยมันก็จะมีศูนย์ประชุมอะไรต่างๆครับใช่ไหมครับนะ
ค่ะมีฮอลล์มีคอนเสิร์ตใช่ค่ะเห็นบอกว่ามีคอนเสิร์ตมีสวนน้ำมีโรงแรม
มีทุกอย่าง ครับ นั่นนะ
มีร้านอาหาร
ครับครับ
มี indoor stadium
ครับครับมีทุกอย่างครับ
ค่ะ
แม้มันมีถือว่าชนดูชนไก่เนี่ยนะไก่เนี่ย ตัวหนึ่งเป็นสิบสิบล้านนะครับ ไม่ใช่แล้วคนที่เลี้ยงแล้วมันก็ทำไปเพาะพันธุ์คนที่เลี้ยงเนี่ยช่วงชาวบ้าน ไข่เนี่ยลูกละ ผมนึกเราซื้อมันลูกละ500เนี่ย แต่นี่ที่ไม่ใช่นะลูกละ 5,000นะครับไก่ที่พ่อแม่เก่งๆนั่นเนี่ยฮะ เขาจะทำให้ชาวบ้านเขามีอาชีพ เขาก็ มีพวกนี้เขารู้วิธีการดูยังไงครับเนี่ยผมว่ามันจะสร้างอาชีพพวกเขา ชาวบ้านก็จะดีมันก็ผมว่าดีเยอะครับนะหรือว่าการที่จะก่อสร้างเนี่ย เราไปต้องไปเราตะวันออกกลางเราไม่ต้องไปหรอกครับ แห่งนี้คนใช้คนไม่ต่ำกว่า 30,000 คนที่จะก่อสร้าง ถ้า5 แห่งเนี่ย 150,000 คนแรงงานนะฮะ 150,000 คนก็ คนหนึ่ง คนเท่าไหร่อ่ะ เอา500ก็แล้วกัน สร้างงานเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ก็พวกช่างเก่งๆ500ไม่ได้ละ ที่เรายังบอกว่าแรงงาน400นะจริงๆมันไปไกลแล้วพวกที่เก่งๆนะครับ ขนาดคนช่างมาทำไฟนี่ เวลาเนี่ยคนละ500 บาท ยังต่ำนะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะฝากถึงคนที่อาจจะยังมีทัศนคติที่ เป็นลบกับคาสิโนถูกกฎหมายอยู่ค่ะ
ครับ
สั้นๆทิ้งท้ายค่ะ
ครับ ผมว่า มันก็ต้องมันจะให้ชาวบ้านเขาศึกษากันลำบากแต่เพราะว่าพวกอาจารย์เนี่ยที่ออกไปนั่นน่ะก็ช่วยเช็คให้มัน เต็มที่หน่อยก็แล้วกันนะเช็คให้มันละเอียดหน่อยนะถ้ารู้อะไรไม่ลึกซึ้งไม่ละเอียดอ่อนผมว่าแก้ปัญหาให้ประเทศไม่ได้นะ นะฮะ ผมขอฝากแค่นี้ จะอะไรก็ขอให้ลึกซึ้งหน่อยให้รู้ให้ลึกซึ้งแล้วเราจะแก้ไขปัญหาของประเทศได้ นะครับครับ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณคุณชัชวาลมากค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คงไม่ต้องสรุปนะคะชัดเจนแล้วนะคะสำหรับ Entertainment Complex โดยเฉพาะเรื่องของคาสิโนถูกกฎหมายในมุมมองของคุณชัชวาลค่ะสำหรับวันนี้นะคะคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ